สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่กำลังจะสั่งซื้อในส่วนของเจ้าโดรนนะครับผ่านออนไลน์อย่าลืมนะครับหรือว่าตามหน้าร้านทั่วไปนะครับเราสั่งซื้อโดรนไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของตัวใบกำกับภาษีนะครับหรือในส่วนของตัวใบเสร็จนะครับที่เป็นแบบเต็มรูปแบบสำหรับในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่เลขบัตรประชาชนนะครับให้ตรงกับคนซื้อนะครับย้ำให้ตรงกับคนซื้อนะครับได้มาคู่แบบนี้นะครับเราต้องเอามาลงทะเบียนกสทช.นะครับซื้อประกันโดรนและลงขอใบอนุญาตที่ CAAT ภายใน สามสิบ วันนะครับเราก็จะทำให้ถูกกฎหมายหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยทำประกันเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะบินตามพื้นที่ที่เขาให้บินได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับอย่าลืมรอใบให้เรียบร้อยก่อนค่อยขึ้นบินนั่นเองครับตามกฎหมายถ้าเกิดเราไม่มีนะครับผมไม่มีใบอนุญาตนะครับผมจะเจอปรับนะครับผมเป็นจุดจุดละ สามถึงสี่ หมื่นบาทกันไปเลยนะครับและเพดานการบินแนะนำไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะนี้ก็ฝากเตือนเพื่อนๆกันด้วยนะครับเพื่อที่จะเล่นโดรนเอาไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปถ่ายภาพนะครับอย่างสนุกสนานนั่นเองครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเขาจะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะครับผมเอาไว้ไปท่องเที่ยวถ่ายภาพถ่ายคลิปต่างๆครับผมก็สามารถที่จะทำได้ตามกฎหมายที่เราจะบินได้นั่นเองครับต้องมีบัตรอนุญาตก่อนแล้วลงทะเบียนภายใน สามสิบ วันเท่านั้นถ้าเกิดเกิน สามสิบ วันจะเจอปรับนั่นเองครับผมก็ประมาณสัก ห้าพัน นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมอาจจะเจอปรับกันได้นั่นเองครับต้องลงทะเบียนภายใน สามสิบ วันในส่วนของตัวใบเสร็จนะครับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบชื่อของเราคนซื้อเลยนะครับที่จะลงทะเบียนนะครับในส่วนของตัวโดรนมี serial นะครับผมแต่ถ้าเกิดโดรนไม่มี serial ซื้อตามออนไลน์ต่างๆไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับจะผิดกฎหมายทันทีเลยนะครับเพื่อนๆที่เอาไปเล่นกันเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปลงทะเบียนโดรนนะครับที่กสทช.นะครับซื้อประกันโดรนและในส่วนของการลงใบขออนุญาตที่ CAAT นะครับอย่างละเอียดนั่นเองครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะลงในส่วนของ CAAT นะครับในส่วนของการลงที่กสทช.นะครับให้เพื่อนนะครับผมทำประกันโดรนก่อนนะครับที่ในส่วนของตัวมาสิประกันภัยนะครับผมแล้วก็แจ้งเข้าไปนะครับที่ในส่วนของตัว Inbox ที่ Facebook มาสิก็ได้แจ้งว่าเราจะทำประกันโดรนนะครับเราทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะครับสามอย่างที่ในส่วนของ Inbox มาสินั่นเองครับผมผมได้ทำการส่งนะครับ Inbox ไปนะครับเขาก็จะส่งเมลตอบกลับมานะครับอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับขอ คลิกก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวขอให้ดูก่อนก่อนนะครับ เขาจะตอบกลับเรานะครับผมก็ภายในวันนั่นแหละเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเราทำประกันโดรนกันนะผมอันนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนั่นเองครับผมเขาจะแจ้งในส่วนของตัวอีเมลมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาคลิกนะครับผมแล้วก็ตอบกลับเขานะครับแล้วก็โอนนะครับในส่วนของตัวประกันโดรนนะครับเขาจะแนบมาว่าประกันโดรนนะครับห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าประมาณนี้เลยนะครับบริษัทประกันอะไรนะครับผมคุ้มครองอะไรบ้างนะครับผมอันนี้นะครับเราจะทำในส่วนของหัวข้อนะเพราะตัวโดรนตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุด สองสี่เก้า กรัมนั่นเองครับผมน้ำหนักไม่เกินสองกิโลนะครับผมตัวนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำหนักไม่เกินนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ กรัมนั่นเองครับผมก็เป็นแบบมินิทั่วไปนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะครับโอนเงินนะครับเขาจะมีบัญชีนะครับผมโอนเงินมาเลยนะครับในส่วนของตัวใบคำขอตัวนี้เขียนให้เรียบร้อยนะครับผมว่าในส่วนของตัวใบคำเขียนนะครับเราก็ต้องปริ้นออกมาแล้วก็เขียนนะครับเห็นไหมเขียนมาเรียบร้อยแบบนี้เลยแล้วเราก็ถ่ายภาพเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราส่งกันนะครับผมอย่าลืมนะครับโอนเงินนะครับผมตามในส่วนของที่เขาตีเมลกลับมานั่นเองครับเดี๋ยวเราตอบกลับเลยนะเพื่อนๆตอบกลับทั้งหมดนะครับผม ตอบกลับไปเลยนะครับเราจะทำประกันโดรนนะครับผม แล้วเราก็วางนะครับผมไฟล์แนบนะครับเอกสารโดรนนะครับเราก็สามารถที่จะแนบไปแทรกนะครับผมแนบไฟล์นะครับแล้วก็เรียกดูจากตัวเครื่องของเรานะครับเราก็สามารถที่จะไปเลือกนะครับ ไฟล์ที่เราบันทึกเอาไว้นั่นเอง ขอดูสิ ประกันโดรนนะครับผมประกันโดรนนะครับจะมีตัวใบเสร็จนะครับผมตัวใบเสร็จนะครับใบคำขอใบซื้อโดรนนะครับภาพนะครับสำเนาบัตรประชาชนเอาหมดเลยนะครับอันนี้นะครับเอาหมดเลยนะครับผมแนบไปนะครับไฟล์แนบสำเนานะครับผมตัวนี้นะครับ แนบไปนะครับเรียบร้อยนะครับผม ทำประกันโดรนนะครับผม เราก็พิมพ์ว่า ทำประกันโดรนนะครับภาษาไทยเลยนะ ทำประ กัน โดรนนะครับ มินิสาม ดี จี ไอ รุ่นเลยนะครับเพื่อนๆสั่งซื้อรุ่นไหนไปแล้วก็ใส่รุ่นนั้นนะครับมินิสามโอเค โอเคนะครับ เรียบร้อยจัดหน่อยนะครับมีทั้งหมด ห้าแผ่นนะครับใบเสร็จโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมปึ๊บแล้วก็ทำการส่งนะครับส่งตอบกลับไปนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูนะครับว่าเรานะครับส่งไปแล้วหรือยังนะครับผมที่ตัวเมลนะครับกันพลาดอ่าก็ส่งไปเรียบร้อยนะครับมีในส่วนของตัวใบโอนเงินค่าประกันมีห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยถ้าเกิดหกเก้าเก้าเนี่ยมันควบคุมแบบประกันตัวเราด้วยนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอาแบบหกเก้าเก้าเป็นห้าเก้ามันจะไม่ไม่ได้ควบคุมประกันตัวเราถ้าเกิดเราไปทำผิดอะไรเงี้ยครับผมเราเราเอาหกเก้าเก้าไปเลยนะอย่างผมแล้วในส่วนของใบคำขอใบเสร็จนะครับซื้อโดรนภาพโดรนนะครับผมใบสำเนาบัตรประชาชนของเรานั่นเองครับอันนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอเขาตอบกลับก่อนนะครับผมรอเขาตอบกลับอีกทีนึงครับเดี๋ยวเราต่อมานะเพื่อนๆระหว่างรอซื้อประกันโดรนเขาตอบกลับกรมธรรม์มานะครับให้เรานะครับทำการนะครับผม ลงทะเบียนครับกสทช.ก่อนนะเพื่อนๆกสทช.ต่อเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมไม่ยากครับไม่ยากนะครับผมในส่วนของกสทช.นะครับจะใช้ในส่วนของตัวเอกสารนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะกสทช.นะครับใช้ในส่วนของตัวเอกสารนะครับใบเสร็จซื้อโดรนนะครับผมในส่วนของตัวสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมยื่นนะครับกสทช.แล้วก็ในส่วนของตัวรูปนะรูปถ่ายภาพโดรนนะครับในส่วนของตัวรูปถ่าย serial โดรนแล้วก็รูปถ่ายรีโมทนั่นเองครับทั้งหมดสามรูปสามรูปนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆก็ทำตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนนะครับในส่วนของคำขอตัวนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของตัวกสทช.นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับสมัครตัว Account Sign In มาเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาที่คำขอนะครับผมขึ้นทะเบียนอากาศยานไร้คนขับโดรนนะครับใบขอขึ้นทะเบียนใหม่นะครับคอทนะครับสามสิบนะสามสิบนะครับผมเลือกให้ถูกนะครับผมพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับผมเลื่อนไปข้างล่างเลยอันนี้ข้อมูลของเราที่เราสมัครไว้นะครับเรียบร้อยนะเพื่อน ข้อมูลเนี่ยครับผมก็จะเป็นในส่วนของซื้อจากร้านค้าเพื่อนๆเห็นไหมของตัวใบเสร็จใบเสร็จของเรานั่นเองครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ใบเสร็จนะครับที่เราซื้อมานะครับซื้อมาจากไหนนั่นเองนะครับผม นี่ใบเสร็จนะครับผมมา แล้วก็สามารถที่จะใส่เข้าไปนะครับผมในส่วนของตัวร้านค้าที่เราซื้อนะพิมพ์ไปได้เลยนะครับผม พิมพ์ไปเราซื้อจากที่ไหนเราก็ใส่ได้เลยนะครับผม มีคอ มีร่าโอเคนะครับผมแล้วก็วันที่เราซื้อนะครับดูจากใบเสร็จเพื่อนๆวันที่เราซื้อนะครับแนะนำดูจากใบเสร็จเลยนะครับผมซื้อที่ร้านไหนนะครับผมในส่วนของตัวใบเสร็จหัวใบเสร็จนะครับเปิดบิลนะครับผมเมื่อวันที่นะครับผมวันที่แปดทับสิบนะครับแปดทับสิบนะครับผม แปดทับสิบโอเคแปดทับสิบตุลาคมนะครับสองพันนะครับสองห้าหก หกเจ็ดโอเคผมซื้อนะครับวันนี้เลยนะครับผมเห็นไหมแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอเคเรียบร้อยนะครับ พอใส่อย่างนี้เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับจากหน้านี้นะเลื่อนไปข้างล่างนะครับผมในส่วนของตัว หมายเลขประจำเครื่องนะครับหมายเลขประจำเครื่องนั่นเองครับผมตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาในส่วนของตัวกล่องนะครับผมกล่องในส่วนของตัวใบเสร็จเนี้ยเอามาพิมพ์ได้เลยนะเพื่อนๆเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมผมขอพิมพ์ก่อนนะเพื่อนๆ พิมพ์ไปเลยนะครับ ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย อันนี้ไม่ยากครับผม แล้วก็ทำการค้นหานะครับผม ในส่วนของตัวโมเดลนะครับผม เดี๋ยวมันจะขึ้นมา auto เลยโมเดลในส่วนของตัว เอ็น บี ที ซี ไอ ดี ตัวนี้ไม่ต้องใส่ตัวด้านหลังนะครับผม ใส่แค่ตัว serial ไปครับผม เห็นไหม ใส่ serial เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของตัว mini จี แอล นั่นเองครับผมเนี่ยตัวนี้เลยนะครับผม ตัวข้างหลังเนี่ยไม่ต้องใส่นะ เอ็น บี ที ซี ไอ เนี่ยคือเขาจะเว้นว่างครับผม อุปกรณ์นะครับติดติดตั้งมานะเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่ติดตั้งครับผมก็เป็นในส่วนของตัวกล้องเคลื่อนไหวภาพถ่ายวิดีโอนะครับผมเราก็สามารถที่จะวางได้เลยนะครับผมอันนี้นะครับ ในส่วนของตัวคลื่นสัญญาณนะครับผมก็เป็นในส่วนของคลื่น สองพันสี่ ตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะ เพราะว่าเขาติ๊กให้เลยนะเขาติ๊กให้เลยนะครับ จากที่เราดูนะครับ auto ให้เลยนะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับผมก็สามารถลงทะเบียนได้ง่ายนะครับผมข้อมูลอุปกรณ์ควบคุมนะครับผมอุปกรณ์ควบคุมการบินอักษรนะครับรีโมทนะครับผม ตัว ดี จี ไอ นะครับผมตัวรีโมทนั่นเองครับอุปกรณ์ควบคุมการบินอักษรนะครับก็คือ ดี จี ไอ นั่นเองครับผมยี่ห้อนะครับ ดี จี ไอ นะครับผมรุ่นนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็น ดี จี ไอ นะครับผมในส่วนของตัวรีโมทนะครับ ดี จี ไอ หมายเลขนะครับควบคุมนะครับในส่วนของตัว serial นะครับ serial รีโมทเลยเพื่อน serial รีโมทเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ serial รีโมทคือตัวนี้นี่ครับ serial ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปในส่วนของตัว serial ตัวนี้นะครับรีโมทเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะไปเลือกนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับที่เราจะลงวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อการเล่นเป็นงานอดิเรกความบันเทิงหรือเพื่อการกีฬานะครับสองคือเพื่อถ่ายภาพถ่ายทำและการแสดงในภาพยนตร์หรือรายการโทรทัศน์นั่นเองครับสามนะครับผมเราเลือกอันสุดเลยนะครับวัตถุประสงค์อื่นๆให้ระบุคือเพื่อถ่ายภาพถ่ายวิดีโอลงสื่อโซเชียลนั่นเองครับอันนี้เราต้องใส่แบบนี้เลยนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของตัวการอัพในส่วนของตัวเอกสารนะครับหนึ่งคือสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมก็สามารถที่จะดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็อัปโหลดในส่วนของสำเนาบัตรแนะนำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองครับผมสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมสำเนาบัตรยื่นนะครับผมประชาชน อัพเข้าไปนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมรูปถ่ายของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้เลยนะรูปถ่ายนะครับก็คือแยกเดี่ยวนั่นเองครับผมรูปถ่ายแบบเต็มตัวนะครับรูปถ่ายในส่วนของตัวโดรนนั่นเองครับผมเราก็สามารถที่จะอัพในส่วนของตัวภาพถ่ายนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ค่อยๆค่อยๆยื่นนะรูปถ่ายแบบทั้งตัวนะครับด้านหน้าเนี่ยเห็นทั้งตัวมุมซ้ายมุมขวานั่นเองครับผม โอเค อันนี้ก็คืออัพเรียบร้อยนะครับ ไปในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับผมตัวโดรนนั่นเองครับผม ในส่วนของตัวภาพถ่ายนะครับผม ในส่วนของตัว serial นะครับผม อันนี้นะ serial เอกสารอันที่สามนะครับผม serial นะครับผม หมายเลขรูป serial นั่นเองนะเดี๋ยวดูดูย้ำหน่อยนะเพื่อนๆเผื่อผิดนะ หัวข้อที่ สองจุดสอง คือในส่วนของตัว serial ตัวเครื่องนั่นเองครับผมมา serial ตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ serial ตัวเครื่องอัพขึ้นนะครับ รูปหมายเลขประจำตัวเครื่องอุปกรณ์นะครับผมที่ชัดเจนควบคุมคือในส่วนของตัวรีโมทนั่นเองครับ การควบคุมการบินนะอุปกรณ์ควบคุมคือในส่วนของ serial รีโมทนั่นเองครับ serial รีโมทโอเคนะครับ อัปโหลดทีละแผ่นทีละแผ่นใจเย็นๆ อันนี้ไม่ยากครับใจเย็นๆนะครับผมตัวนี้เอกสารนะครับผมใบมอบอำนาจไม่ไม่ต้องใส่นะเพราะว่าเรายื่นเองครับมอบอำนาจตัดไปนะครับสำเนามอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจตัดไปนะครับ รายการที่สี่นะครับ เอกสารขอใบกำกับภาษีนะครับใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษี ผลการดำเนินคดีไม่มีนะเพื่อนก็เป็นในส่วนของตัวใบเสร็จครับผม ใบเสร็จตัวนี้นะครับผมอัปโหลดนะครับ ภาพในส่วนของตัวใบเสร็จนั่นเองกสทช.นะครับผม ใบเสร็จซื้อโดรนนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเอกสารนะครับที่เราต้องใช้นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมขีดค่าลงทะเบียนโดรนนะครับผมในส่วนของตัวรูปถ่ายโดรนนะครับด้านหน้านะครับผมในส่วนของตัวทั้งลำนะด้านหน้าทั้งลำแบบนี้นะครับผมในส่วนของตัวภาพนะครับรีโมทคอนโทรลกับภาพในส่วนของตัวโดรนนะครับผมก็อย่าลืมแล้วก็ในส่วนของตัวใบเสร็จนะครับใบเสร็จรับเงินตัวนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะติ๊กนะครับผมฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่นำส่งข้อมูลนะครับข้อมูลนะครับผมเห็นไหมนำส่งได้เลยนะครับผมแล้วก็กดนำส่งปุ๊บนะครับผมเรียบร้อยนะครับพอขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยนะครับเราก็กดตกลงเลยนะครับผมกดตกลงนะครับผมแล้วก็ปิดได้เลยนะครับพอตกลงแล้วก็ปิดเรียบร้อยรอติดตามสถานะตัวนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอเขานะครับชำระในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับผมก็พอเรายื่นนะครับผมแล้วก็รอชำระเสร็จปุ๊บสแกนจ่ายนะสแกนจ่ายไม่ต้องแนบนะเดี๋ยวเรารอพิจารณานะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ใบนะครับจากที่เรารอนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในส่วนของการรอกรมธรรม์ประกันที่เราทำโดรนนะครับส่งในส่วนของตัวมาสีนั่นเองครับมีพนักงานนะครับผมตอบกลับว่ากำลังดำเนินการนะครับรอกรมธรรม์แล้วก็สุดท้ายคือกรมธรรม์นะครับผมส่งมาเรียบร้อยนะครับผมก็ได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองครับให้เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เอาไฟล์นะครับผมเอาไปรวบรวมนะครับผมเอาไว้ที่ในส่วนของโฟลเดอร์ที่เอาไว้ยื่นกับ CAAT นั่นเองครับรวบรวมมันจะได้ง่ายกว่านะครับตอนเรา add ในระบบเว็บไซต์นั่นเองครับประกันเรียบร้อยนะครับผมประกันโดรนนะแล้วก็พิมพ์ว่าประกันโดรนนั่นเองครับผมก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดในส่วนของกรมธรรม์ต่างๆครับในส่วนของตัวโดรนนั่นเองครับผมก็รายละเอียดประมาณนี้เลยผมเราก็ไปในส่วนของตัว เว็บไซต์นะครับในส่วนของ CAAT นะครับผมแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครให้สมัครก่อนนะให้เพื่อนไปที่บุคคลธรรมดานะเพื่อนๆสำหรับ ประเทศไทยนะครับบุคคลชาวไทยนั่นเองบุคคลธรรมดานะภาษาไทยนะครับผมคือติ๊กคำว่าขอขึ้นทะเบียนนั่นเองครับน้ำหนักไม่เกินสองกิโลนะครับผมอันบนนะเพื่อนๆขนาดในส่วนของตัวโดรนมินินั่นเองครับร้อยข้อมูลอากาศยานควบคุมนะครับผมยี่ห้อนะครับผมยี่ห้อนะครับรุ่นนะครับผมเราก็ใส่นะครับ ดี จี ไอ เลยนะครับผมแบรนด์นะครับ ดี จี ไอ นะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับ ดี จี ไอ นะครับผม มินิ สามนะครับผมมินิสามนะครับผมที่เราจะลงทะเบียนนะครับน้ำหนักครับผม ศูนย์จุดสองสี่เก้า นะครับกรัมนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ก่อนนะครับผมในส่วนของ CAAT นั่นเองครับผมมา แล้วเรามาใส่นะครับน้ำหนักครับผม ศูนย์ จุดตัวนี้ครับผมก็เอาใส่นะครับผม ศูนย์ จุด ศูนย์จุดสองสี่เก้า กิโลกรัมนั่นเองครับผมในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับผมที่ติดตั้งนะอุปกรณ์ติดตั้งนะเพื่อนๆสามารถ Copy ไปวางได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับผมตัวกล้องนะครับภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหวและกล้องถ่ายวิดีโอนั่นเองครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเอามาใส่ก่อนนะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ลบไปได้เลยนะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของตัว กล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวกล้องวิดีโอนั่นเองครับผมหมายเลขประจำตัวเครื่องครับผมหมายเลข serial ตัวเครื่องนั่นเองครับวัตถุประสงค์นะครับผมเหมือนแต่ที่เราลงในส่วนของกสทช.เลยนะครับเพื่อการเล่นเป็นงานอดิเรกนะครับเพื่อถ่ายภาพ ถ่ายทำในส่วนของการแสดงภาพยนตร์และการรายการโทรทัศน์นั่นเองครับผมแล้วก็ในส่วนของวัตถุประสงค์อื่นๆนะครับก็ให้เพื่อน Copy มานะครับเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองครับผมในส่วนของเพื่อนะครับผมเพื่อถ่ายภาพถ่ายวิดีโอลงสื่อโซเชียลนั่นเองนะครับผมตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อถ่ายภาพถ่ายวิดีโอลงสื่อโซเชียลนั่นเองครับผมอ่าอันนี้ง่ายๆเลยนะครับผู้บังคับโดรนนะครับผมชื่อเราสัญชาติไทยนั่นเองครับผมตัวนี้ไทยนะผู้บังคับโดรนมีคนเดียวผมนะครับบังคับคนเดียวนั่นเองครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับในส่วนของประเภทนะครับผมประกันนะครับระบุผู้บังคับโดรนนะครับผมก็เป็นเลขกรมบริษัทก็จะเป็นในส่วนของบริษัทเจมาร์ทประกันภัยจำกัดมหาชนนั่นเองครับผมวงเงินสูงสุดนะครับผมหนึ่งล้านบาทในส่วนของวงเงินประกันเป็นบาทนะครับประกันภัยบุคคลที่สามวงเงินไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว หนึ่งล้านบาทนั่นเองครับผมชื่อเรานะครับผม ชื่อเราปกตินะครับวันนะครับเริ่มคุ้มครองนะครับ ปีหน้านะครับผม เดือนสิบตุลานะครับผมวันที่เก้านะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับ หมายเลขนะครับผม หมายเลขประจำตัวเครื่องนะใส่เรียบร้อยนะครับอ่ะพอเรียบร้อยนะครับเราก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวรอบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับผมหน้านี้ก็คือในส่วนของตัวไฟล์นะครับผมไฟล์ตัวอย่างเอกสารนะครับเขาจะให้เรารวบรวมนะครับในส่วนของตัวเอกสารนะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์เลยนะครับเอกสารพิจารณานะครับรวมในส่วนของเอกสารทั้งหมดหนึ่งไฟล์นะครับเป็นไฟล์ย้ำนะไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมหลังจากที่เราได้เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนย่อหน้านี้มาก่อนนะครับแล้วเราทำการรวมไฟล์นะครับในส่วนของตัวภาพนะครับภาพถ่ายนะครับตัวโดรนนะครับ serial แบบนี้นะครับทำเป็น พี ดี เอฟ หนึ่งใบนะเพื่อนๆหนึ่งใบเรียบร้อยนะครับในใบหนังสือรับรองนั่นเองครับตัวนี้นะครับผมมีทั้งหมด ห้าใบนั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรมนะครับ พี ดี เอฟ สองสี่ นะครับ Ranger นะครับในการรวมเอกสารนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเรารวมเอกสารกัน ง่ายๆเลยบนคอมพิวเตอร์นะครับผม รวมเอกสารนะครับ เลือกไฟล์นะครับผมไปที่ในส่วนของ โฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์นะครับที่เรานะครับจะรวบรวมนะครับไฟล์ทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมด ห้า ไฟล์นั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ในส่วนของตัวประกันโดรนนะครับผมภาพถ่ายโดรนนะครับสำเนาโอเคนะครับสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับผมแบบนี้แบบนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับทั้งหมดห้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับผมห้าใบเรียบร้อยนะเพื่อน ห้าใบแบบนี้นะครับแล้วก็ บันทึกสร้างนั่นเองครับผมมาเรียบร้อยนะครับ บันทึกนะครับลงที่ตัวเครื่องนะครับผม บันทึกนะครับเรียบร้อยแล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับผมอันนี้เรียบร้อยนะครับพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนนะครับเลือกนะครับผมเลือกไฟล์นะครับผม พี ดี เอฟ ที่เรารวมเมื่อกี้นะครับเอกสาร CAAT นะครับแล้วก็กด Open เพื่อนๆกด Open เสร็จปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะกดซ้ำได้เลยนะครับเห็นไหมเอกสาร CAAT เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับกดซ้ำได้เลยนะครับผมไม่เกินสามสิบเมกครับผมในส่วนของไฟล์แนบนะครับผมตัวนี้นะครับผมแค่เจ็ดเมกเองนะครับผมแต่ไฟล์ที่เขาให้ยื่นคือไม่เกินสามสิบเมกนั่นเองครับรายละเอียดความใหญ่ของเอกสารนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยนะครับพอเรายื่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เพื่อนมาคำว่าเมนูนะครับผมแล้วก็ไป History นะครับผม History นะครับก็จะมีในส่วนของตัวใบละเอียดเห็นไหมในส่วนของตัวเดือนนี้นะครับวันที่เก้าเลยนะครับสองพันยี่สิบสี่เวลา สิบเจ็ดจุด ศูนย์ สอง ได้รับคำขอแล้วนั่นเองครับผมให้เพื่อนๆนะครับ รอติดตามนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ครับไม่เกิน สิบห้า วัน เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของตัวใบนะครับผมใบในส่วนของใบอนุญาตนั่นเองครับผมในส่วนของผู้บังคับโดรนนั่นเองครับมีทั้งหมดสองใบนะครับอย่าลืมนะมีใบที่หนึ่งกับใบที่สองนะครับมีสองใบแบบนี้เลยสามารถที่จะปริ้นหรือว่าแคป เอาไว้ในมือถือก็ได้ครับเอาไว้แบบแสดงตัวตนขณะที่เจ้าหน้าที่ไป สอบถามเราขณะบินโดรนนะครับหรือว่าเราเอารูปเอาไฟล์วิดีโอนะครับไปลงโซเชียลต่างๆนะครับผมแล้วมีเจ้าหน้าที่นะครับผมสอบถามเนี้ยเรามีใบเอกสารเราก็สามารถโชว์ได้เลยนะครับก็จะไม่มีการผิดกฎหมายอะไรนั่นเองเพื่อนๆก็รอนะครับสำหรับ CAAT นะครับรอ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แต่ในส่วนของตัว กสทช.นะครับคือใบลงทะเบียนโดรนนั่นเองแต่ถ้าเกิดใบ CAAT ตัวนี้นะครับคือใบอนุญาตบินนั่นเองครับในส่วนของตัวใบอนุญาตบินมีอายุนะครับสองปีนะครับหมดต้องต่อทุกสองปีนะครับยื่นก่อนวันหมดอายุนะครับ สามสิบวันหนึ่งเดือนนะก่อนนะครับสมมติจะหมดสิ้นปีเนี่ยเราต้องยื่นนะครับผมขอใบอนุญาตใหม่นะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับผมพฤศจิกานั่นเองครับผมก่อนหนึ่งเดือนนะ ต่อ สองปีต่อ หนึ่งครั้งนะครับสองปีต่อครั้งสองปีต่อครั้งใบอนุญาตโดรน CAAT แต่ถ้าเกิดในส่วนของใบลงทะเบียนโดรนนะครับกสทช.ไม่มีวันหมดอายุครับนอกจากเราจะมายกเลิกเองนั่นเองครับแต่ในส่วนของตัวประกันนะครับผมในส่วนของประกันภัยนะครับผมของตัวมาสินะครับดูในส่วนของบริษัทเจมาร์ทเนี่ย จะอยู่ได้หนึ่งปีนะครับต่อหนึ่งปีนะ ยื่นนะครับผมเราต้องทำประกันเหมือนประกันรถเลยนะครับปีต่อปีในส่วนของตัวประกันนั่นเองครับผมประกันโดรนนะครับซื้อปีต่อปีแล้วแต่เลือกเลยห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าแล้วแต่นะแต่เกิดเป็นห้าเก้าเก้าไม่มีประกันตัวนะครับผมสมมุติเราเจอจับเนี่ยไปโดนไปตกใส่หัวคนอื่นแตกเขา แจ้งตำรวจจับแล้วเราไปติดคุกเนี่ยเขาไม่มีประกันตัวนะครับห้าเก้า แต่ถ้าเกิด เราทำประกันนะครับโดนหกเก้าเก้าเนี่ย มันจะมีประกันตัวสมมุติเราถูก ขังเนี่ยเขาก็จะมีเงินประกันตัวเราด้วยนะครับผมช่วยเราได้คือเพิ่มอีกร้อยหนึ่งจากห้าเก้าเก้าเป็นหกเก้าสำหรับโดรนนะครับผมน้ำหนักไม่เกินนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ กรัมนั่นเองครับผมอย่าลืมนะก็คือโดรนพวกมินินั่นแหละเนโรนะครับมินิทั่วไปนั่นเองถึงมินิสี่โปรครับผมก็ลองดูนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมใบอนุญาตครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของกสทช.นั่นเองครับผมเราก็สามารถที่จะเอาติดตัวได้นะครับผม
จากที่เราลงทะเบียนได้ใบอนุญาตนะครับผมในส่วนของ CAAT ทำประกันโดรนในส่วนของตัวใบกสทช.เรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะเอาโดรนตัวนี้นะครับไปบินที่ไหนก็ได้ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่เขาให้บินนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยสำหรับวิธีการลงทะเบียนโดรนทำประกันโดรนและใบขออนุญาตที่ CAAT นั่นเองครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ